สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆไปดูที่ดิน สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้สนามบินนครพนมเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางไปดูที่ดิน ที่บ้านวังตะมัว ตำบลวังตะมัว อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ ที่ดินของเรานะครับในเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ก็ติดถนนนิติโยนครพนมมุ่งสู่จังหวัดสกลนคร ตอนนี้ผมก็จะเดินทางออกจากสนามบินนะครับ เลี้ยวขวามือนะครับ ก็มุ่งสู่ถนนสี่เลนสายหลักจังหวัดนครพนมสู่จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยล่อง
ครับหลังจากเราออกมาจากสนามบินก็มาถึง
ริมฝั่งโขงยาม
ถนนสี่เลนถนนนิติโยนะครับ
ไม่ก็
เราก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือ
ขาวก็
ฝั่งนครพนมจังหวัดสกลนครก็คือเลี้ยวขวามือนั่นเองครับ
น้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบเจ้างามคำคำชะอีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ถ้าอุเทนหรือจะเป็นหาแก่ สวยจริงแม่สาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู
ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านวังตะมัว ตำบลวังตะมัว อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ ฝั่งขวามือเป็นโรงเรียนบ้านวังตะมัว ซึ่งที่ดินของเราจะเดินทางออกจากจุดนี้ประมาณ หนึ่ง กิโลก็จะถึงที่หมาย ตอนนี้นะครับหน้ารถของผมหันไปทางจังหวัดสกลนคร ที่ดินของเราก็ติดฝั่งทางจังหวัดนครพนมสู่จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อสาว
หลังจากเราขับรถผ่านโรงเรียนบ้านวังตะมัวลงมาประมาณ หนึ่ง กิโลเราก็จะถึงที่หมายของเราก็คืออยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับ
ดอก
เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะหาที่จอดรถแล้วก็จะพาพี่ๆเข้ามาชมบรรยากาศที่ดิน เนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ณ บ้านวังตะมัว อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ
น้ำ
ก่อนจะพาพี่ๆเข้ามาชมบรรยากาศที่ดินนะครับ เบื้องต้นผมก็จะพาพี่ๆมาดูแผนภาพเนื้อที่แปลงที่ดิน เนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ดังนี้ครับ หน้ากว้างติดถนนนิติโยนครพนม จังหวัดสกลนครอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตร ส่วนสีเหลืองนะครับก็คือไม่ใช่เนื้อที่ของเรานะครับ ส่วนด้านถนนลูกรังมีความลึกเข้ามาจากถนนสี่เลนก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า เมตร ส่วนอีกฝั่งที่ติดถนนคอนกรีตก็มีความลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร ส่วนด้านหลังที่ติดถนนก็อยู่ที่ความกว้าง สองร้อยสิบ เมตรนั่นเองนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับผมก็พาพี่ๆชมบรรยากาศด้านหน้าแปลงที่ดินที่ติดถนนสี่เลนถนนนิติโย จังหวัดนครพนมมุ่งสู่จังหวัดสกลนครพนมนะครับ
ไปพ่อละสาวน้อย
ในส่วนความกว้างหน้าถนนที่ติดถนนนิติโยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตร ก็ถือได้ว่าได้ที่ดินหน้ากว้างมากพอสมควรเลยครับ ตรงที่ผมมองด้านหน้าก็คือมุ่งสู่จังหวัดสกลนครนั่นเองครับ แล้วก็ตรงที่ผมจอดรถไว้คันสีเหลืองๆก็คือมาจากจังหวัดนครพนมครับ
กลางเอ่ยกลางเอ่ยเจ้าคนผมเทกลางเอ่ย
ต่อมานะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดินติดถนนลูกรังนะครับ ก็มีความลึกจากถนนสี่เลนราชยางกูลถึงหลังแปลงก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า เมตรครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่ๆชมบรรยากาศที่ผมยืนอยู่จุดถนนลูกรัง ก็ถือได้ว่าที่ดินเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ก็ได้ทำการถมเต็มพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ จุดสังเกตฝั่งที่ติดถนนลูกรังก็คือแนวรั้วที่มีต้นยูคาลิปตัสนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังแปลงเลยครับ ต่อมาเป็นบรรยากาศที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับ ซึ่งมีความลึกหรือความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ติดถนนราชยางกูล เพราะว่ามีที่ดินอีกแปลงที่กั้นอยู่นะครับ ส่วนตรงด้านหน้าก็คือถนนด้านหลังก็มีความยาวอยู่ที่ สองร้อยสิบ เมตรนั่นเองนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือจุดด้านหลังแปลงนะครับ
เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทื่อลองเชื่อ
ครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่จุดบริเวณด้านหลังแปลงที่ดิน สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ด้านหลังติดกับชายทุ่งแล้วก็มีถนนสาธารณประโยชน์ผ่านด้านหลังแปลงด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อที่ดิน สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา เจ้าของที่ดินได้ทำการถมโดยใช้ดินลูกรัง ถือว่าเป็นดินที่ดีมากนะครับในการถมที่ดินแล้วก็มีความแน่นหนามากเลยทีเดียวครับ เจ้าของที่ดินได้ทำการถมไว้อยู่ที่ สอง ปีแล้วครับ ต่อมาผมพาพี่ๆมาชมบรรยากาศในแปลงที่ดิน สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา เราจะเห็นที่ดินในผืนนี้นะครับ มีความพร้อมด้านไหนบ้าง หนึ่ง ที่ดิน สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา เจ้าของที่ดินได้ทำการถมไว้ เตรียมเนื้อที่สามารถประกอบธุรกิจได้ทันที สอง ที่ดินติดถนนทั้งสี่ฝั่ง สาม อีกทั้งถนนสายนครพนมจังหวัดสกลนครยังเป็นถนนสายการท่องเที่ยวด้านกีฬา อาทิเช่น กีฬาจักรยานทางเรียบ เพราะช่วงที่ผ่านมาไม่มีโควิดนะครับ ก็ถนนสายนี้ได้ทำการจัดการแข่งขันจักรยานทางเรียบ เก็บคะแนนแรงกิ้งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศที่เข้ามาแข่งขันในช่วงนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูระยะทางนะครับ ที่ห่างจากพื้นที่จังหวัดนครพนมแล้วก็จังหวัดสกลนครครับ
ก็น่าดู สวยเด่นงามรู้
ห่างเมืองนครพนม สามสิบห้ากิโลครับ
สาวท่าพนม สวยเด่นงามรู้
ห่างโรงพยาบาลนครพนมสามสิบหก กิโลครับ
สาวท่าพนม
ห่างสนามบินนครพนม ยี่สิบสาม กิโลครับ ห่างสะพานไทยลาวนครพนม สี่สิบสาม กิโลนะครับ ห่างมอนครพนม สามสิบ กิโลครับ
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อาย
ต่อมาห่างเมืองสกลนคร ห้าสิบสี่กิโลครับ
ไปพ้อสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม
และสุดท้ายห่างจากโรงพยาบาลสกลนครเพียง หกสิบเอ็ดกิโลครับ ในส่วนของราคาขายแปลงที่ดิน สามสิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ก็
เอ่ย
เจ้าของที่ดินได้ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาท
ถ้ากลองซอง
สำหรับพี่ๆที่สนใจรวมไปถึงนักธุรกิจที่มองทำเล
อนอยากสอนสระขนางเด
ในการประกอบธุรกิจขนส่งหรือประกอบธุรกิจด้านต่างๆ
คนเจ้าเพกลางเออ
ที่สนใจในที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถาม ผ่านเบอร์โทรศัพท์เจ้าของที่ดินได้โดยตรงตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับผมก็สิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ